สวัสดีครับเพื่อนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ อยู่ที่เพชรบุรีซอยสิบกรุงเทพ มากับซีน้องผู้ช่วยฮะ
ซอยสิบจริงป่ะพี่ไปดูก่อน
เออซอยสิบเพราะว่า มีร้านแก๊ปที่ว่าร้านไอเขาเรียกร้านขนมจีนเนาะ
อ่า
ขายดีที่นี่
ป้ายนะซอยสิบจริงนะเดี๋ยวผมไม่ซอยสิบจริงป่ะพี่ดูซอยสิบอ่าสิบนะโอเคชี้หน่อยชี้หน่อย
อ่าซอยสิบซอยสิบซอย อ่าซอยสิบซอยสิบ
อ่าซอยสิบซอยสิบเอาไป
เมื่อก่อนผมจำได้อ่ะผมเคยมากินไอ ขนมจีนตรงเนี้ยขายข้างทางเลย
ก็นี่แหละ ร้านนี้แหละเนี่ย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 
เนี่ยดูดิโหสารพัดผักเลย
ร้านนี้แหละ
นี่ฮะร้านเนี่ย
เอาดูป้ายชื่อร้านอะไร
เจ๊เฉย เนี่ยสารพัดผักอันนี้
อ่าร้านผักนี่แหละ เปิดสาขาเพิ่ม
แล้วก็นั่ง
ดูก่อนชื่อร้านอะไรนี่
เจ๊เฉย
นี่เลย
โอ้โหผักอันนี้หนึ่งสองสามสี่
สี่ห้า
สารพัดเลย
สารพัดเลย
จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
คุณแม่ค้าจานเท่าไหร่ครับ
จานสี่สิบโอ้โหดูผักสารพัดผัก
สี่สิบ พี่ร้านนี้กับร้านนู้นมันต่างกันไงอ่ะ เหมือนกันนะ
ร้านเดียวกันไปดู ผมเคยมาจอดรถทานนะฮะ แต่ว่าวันนี้ พอดีซีอ่ะเขามา ทำงานที่ร้านไออินเทอร์เน็ต คาเฟ่ อยู่ติดไร่เลยคาเฟ่เขาเลย เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเรียกร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ป่ะ
ไม่ดิพี่
เขาเรียกร้านอะไร
พี่พี่ไลฟ์เฉยๆพอพี่ร้านร้านนี้กับร้านนู้นต่างกันยังไงอ่ะ
เหมือนกันเนาะเออ
อ่านป้ายด้วยอ่านป้าย
เจ๊เฉย
พี่อ่านป้ายตามนั้นเลย Grab Food ทำไมพี่อ่านเนี่ย
เนี่ย
Grab Food ทำไม กรุณาอะไรพี่อ่านเลย
เออ เดี๋ยวนะฮะ
พี่กล้องฉายไปอ่านเลย
Grab Food กระดาษจดเช็ครายการหายครบกรอบขอบจากร้านโอ้สุดยอด
หมายความว่าร้านนี้เป็นร้านอะไร Grab Food ออนไลน์อ่า
ขาย Grab โดยเฉพาะ
อ่าก็ที่ยังเขียนอยู่นะ แต่ว่าไม่ไม่เน้นออฟไลน์ไม่เน้นคนกินแต่ก็มีคนกินบ้างนะแต่เน้นออนไลน์
เออ Amazing มากเลย
เพราะมันตีกัน
มีทั้งหลายน้ำเลย ผมว่า เฉยๆเนี่ยเป็นร้านไอ ร้านขนมจีนที่มีหลากหลาย ตอนนั้นมาทานเพราะว่าเห็นผักมันเยอะ นี่อะไรอ่ะ
เล่าได้ผักอะไรบ้างอ่ะ
มีเขาเรียกอะไร นี่ไตปลา
พี่มาเล่าหน่อยมีอะไรบ้างเนี่ยพี่เล่าหน่อยเล่าหน่อย
แกงไก่
ไตปลานี่อะไร
สุดยอด แกงไก่
แกงไก่อันนี้อะไร
น้ำพริก
อันเนี้ย
น้ำยาปู
ใต้ นี่อะไรเขียวหวาน เขียวหวาน
เออ เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวสักจานหนึ่ง
เยอะมากอ่ะหน้าหน้าพี่เยอะมาก
แต่ว่า ดูนะครับว่าทุกคนสั่ง ออนไลน์หมด มาซื้อนี่น้องๆแก๊ป นี่ไปส่งไกลไหมครับ
หมอที่โรงพยาบาลนี่ครับ
อ๋อ
เรามานี่
โอ้โหสุดยอด
นี่นี่ดูอ่านอ่านอ่านพี่ถากล้องซูมอ่านว่า
ทางร้านมีบริการจัดส่งถึงบ้านฮะ นี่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 
Delivery อ่า
ขออนุญาตครับสุดยอด นี่ชาวต่างจังหวัดดูไว้ซะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องออกมากิน
มาหมดมา
สั่งเลย
ขับมาเหนื่อยรถติด
วันหนึ่งขับกี่เที่ยวครับน้อง
อ๋อผมทำงานด้วยครับผม
ทำงานด้วย
ครับผมเพิ่งมา
ขี้หมูขี้หมาห้าเที่ยวสิบเที่ยว
ครับผม
ไอ้ยา
เอาเท่าไหร่
สิบเที่ยวมา
สิบ
อ่า
ได้อยู่
เที่ยว
สิบอ่าสิบเที่ยว
ร้านเนี่ยนะเฉยๆเนี่ยนะ
ครับผม
ไม่เฉยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด อยู่ตรงเพชรบุรีนะฮะ เผื่อใครจะมาทานนะฮะ
ซอยอะไร
ซอยสิบซอยสิบ
ซอยสิบนะอ่าซอยสิบนะ
นี่ฮะ สั่ง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องออกมาทานมีคนส่งถึงที่ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนี้เขาเรียก lazy economy
เลยสี่คนมีขี้เกียจเหรอ
ขี้เกียจขี้เกียจอ่ะดูดูดู ดู
อ่าเป็นถุงเลย
ใช่
เป๊ปซี่นี่เสียตังค์หรือฟรี เสีย
สั่งด้วย
ตังค์นะอ่าเสียตังค์นะ
เขาก็จะเขาจะสั่งตามเนี่ยเนาะเนี่ยฮะ
จิ้มมาจิ้มจิ้ม
จิ้มมาเลย จิ้มมา นี่ฮะ สั่ง ส่วนใหญ่พี่น้องแก๊ปทั้งนั้นเลยในร้านนะ ถ้าร้านแบบ ไปไปกินร้านแบบธรรมดาดีกว่า หันหน้า
เฮ้ยพี่ดูมันมีถุงเลยเว้ย
ไหนเออโอ้โหสิ
นี่ถุง Grab Food แล้วพี่พี่ถ่ายเลยถุง Grab Food เลยนะ
เออใช่
เออ แล้วสปอนเซอร์เป๊ปซี่ด้วยนะจะเกี่ยวข้องนะ นะเออนี่ให้ถุงเลยนะ
สุดยอดมาก
คือ Grab ลงทุนทำถุงให้เลยอ่ะอ่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่าอ่ากระดาษด้วยรักโลกด้วย ปิดกี่โมงพี่ ปิดกี่โมง
เรียกว่าเป็น
กี่โมงนะ อะไรนะ
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่เลยไม่ปิดเจ็ดทุ่ม
มีปิด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ขนมจีนยี่สิบสี่ชั่วโมงเออ
ที่เดียวในโลก
หมดยุคการเปิดเวลาปกติแล้ว
คืออยู่เมืองใหญ่คนกินตลอดเวลา
งั้น งั้นคนทางบ้านฟังไว้ว่าการค้าขายเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว มันเปลี่ยนไปแล้ว
ต้องอยู่ในแก๊ปด้วย
ใช่กินกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอ่างั้นหมายความว่าตีหนึ่งก็ทำเงินได้ตีหนึ่งก็ร่ำรวยได้
ใช่ ทำเงินทุกเวลา
ตีหนึ่งก็มียอดธุรกิจได้
โลกทุกวันนี้ทำเงินทุก ทุกดิจิต
อ่า
ของวินาที
อ่าอ่าไม่ใช่ว่าเที่ยงคืนแล้วกลับบ้านนอน
ใช่ใช่ไม่มีแล้ว
อ่าไม่ใช่ละ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มอ่ะ
อ่าอ่า Grab Food Panda
ถ้าเกิดถ้าเกิดอาหารใช่ไหมก็ต้องไปอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็นอาหาร
อะไร อ่า
ถ้าเป็นสายยูทูบเบอร์ทำคลิปก็ต้องไปอยู่ใน YouTube
อืม
ใช่ไหมถ้าเป็นพวกดาราเซเลบก็ไปอยู่ ไอ จี ขายของต้องไปอยู่ใน Shopee
อ่า
เออเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยดูดิ
อ่ามีอะไรบ้าง
ร้านอ่ะร้านอ่ะถ้าเปรียบเทียบนะ ร้านมากินอย่างเงี้ย ยังรู้สึกว่า
หลงเหลง
น้อยกว่าใช่เออจริงไหม
อ่าได้ได้ได้ไปเฝ้านะไปเฝ้านะ
อ่าร้าน ร้านที่คนมากินอย่างเงี้ย
กินหน้าร้านน่ะกินหน้าร้านน่ะ
ยังน้อยกว่าร้านขายออนไลน์
อ่าอ่า แต่ก็มีแก๊ปมาซื้อที่นี่บ้าง
อ่าแต่มีแก๊ปมาซื้อบ้างนี่ฮะ เหมือนกัน
เฮ้ยถามผมสัมภาษณ์นิดหน่อย
น่ากินน่ากิน
พี่ แก๊ปมันซื้อร้านนี้ร้านนู้นมันแล้วเราเลือกได้ไหม โอเคครับ เนี่ยที่มาซื้อร้านเนี่ยแล้วไปร้านนู้นไม่ซื้ออ่ะ
ได้เหมือนกันได้ทั้งสองร้านค่ะจะเอาร้านไหนก็ได้
แล้วมันจะเด้งเข้าร้านไหนพี่ตอนคนสั่ง
เอาเด้งเข้าร้าน
เด้งร้านนู้นหน่อยแล้วเราก็มาร้านนี้ก็ได้
ได้
ได้เหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค
ของอร่อยเหมือนกัน
กันนะเหมือนกัน
อันนี้เอ๊ะอันนี้มีไก่ทอดด้วย
ทอดมันด้วย
นี่ฮะ ขายสองร้าน ร้านแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ ก็ให้ดูตัวอย่างของ ร้านขนมจีนที่อร่อย สามารถสั่งซื้อทานได้นะครับ บน Grab Food แล้วพวก Get พวกไอ้ food panda มีป่ะครับ
แพนด้าค่ะ
มีแพนด้าเหมือนกันใช่ไหม มี line man ด้วย
แต่แก๊ปจะเยอะหน่อยสีเขียวเยอะหน่อยนะสีชมพูยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ
ครับโอเค
นานๆจะมาแต่ว่าพี่ทำไปเลยพี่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 ผมแบบ
นี่ฮะ มีกล่อง
นี่มี Grab Food ด้วยมีเป๊ปซี่ด้วยนะ
เอาไปส่งให้
Grab Food เป๊ปซี่ข้างในเวลาพี่ดูข้างในซูม ขนมจีนเฉยๆ โอ้สั่งกันเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ โอ้ ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้ลูกค้าจ่ายกันไหนลูกค้าเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่พี่ประมาณ ไม่ต้องขายเท่าไหร่ประมาณ ให้ทาย
เท่าไหร่
สี่ร้อย ไม่ต้องมาเลย
สุดยอด สุดยอด
คนสั่งของสี่ร้อยไปกินโดยที่ไม่ต้องมา
นู่นไปแล้วไปแล้ว นี่ฟู้ดแพนด้ามาแล้ว
เออไปแล้วเออ พี่ดูยอดธุรกิจเท่าไหร่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ
เยี่ยม
นี่ฮะ สุดยอดมากๆ
ก็เที่ยวนะนี่